สวัสดีค่ะ
ทีมเยาวชน WBC มวยไทย World Youth Games ครับ ที่ไปทำการแข่งขันที่แคลการีประเทศแคนาดาครับ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งไป 4 คนกลับมา 4 คนได้เหรียญรางวัลทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ถึงเรื่องความรู้สึกครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่น้องๆได้มีกับ WBC มวยไทยครับอ่ะเริ่มกันที่คนแรกครับ สาวมหัศจรรย์ครับ คนล่าสุดน้องขวัญข้าว ลูกพ่อเสือหรือพอเมืองเพชรครับ
หนูก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่เอาเหรียญทองกลับมาประเทศไทยได้ แล้วก็อยากจะขอบคุณ WBC Thailand ที่เลือกหนูไปต่อยในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุก ๆ คนค่ะที่ส่งกำลังใจให้หนู แล้วก็ช่วยแชร์ประชาสัมพันธ์ให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้อะไรบ้างที่เราไปเจอคนต่างชาติเยอะแยะ10 กว่าประเทศนะ ส่วนใหญ่เป็นยุโรปทั้งนั้นเลย
ได้เพื่อนใหม่เยอะมากค่ะ ได้การใช้ภาษา ได้เห็นวัฒนธรรมใหม่ ๆ ได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็ได้ทำให้ต่างชาติเห็นมวยไทยที่แท้จริงด้วยค่ะ
ครับ แล้วผลการแข่งขันเราไฟต์ล่าสุดนะครับ เป็นยังไงบ้าง เอาชนะใครจำได้ไหม
ชนะ อลิซาเบธค่ะ จากประเทศแคนาดาในรอบชิง
ครับ
ชนะน็อกยก
โอ้
2 ค่ะ
จ้ะเรียกว่าต่อยเขาจนเขาเป็นยังไงตอนนั้น
เขาหันหลังหนีค่ะ
รอหาหลังหนีเลยนะนี่นะครับ ความเก่งของแล้วล่าสุดนะรู้สึกทางโรงเรียนราชวินิตนนท์ขึ้นโพสต์ให้ก่อนที่เราจะกลับถึงไทยด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปพูดถึงโรงเรียนหน่อยครับ
ก็ขอบคุณโรงเรียนแล้วก็ผอ. น้อง ๆ ทุกคน พี่ ๆ แล้วก็เพื่อน ๆ นะคะ ที่อยู่ support ขวัญข้าวมากันหลายปีมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็จะทำความดีชื่อเสียงให้โรงเรียนต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับหนุ่มน้อยคนต่อไปนะครับ น้องฐานทัพอัครเทวา
ครับ
พูดถึงประสบการณ์ครั้งนี้หน่อยครับ
ก็อาจจะรู้สึกเสียดายนิดๆครับที่ไม่ได้เหรียญทองครับ แต่ผมก็ภูมิใจนะครับที่ตัวเองผ่าแล้วก็เข้ารอบชิงมาได้ถึงแม้ว่าจะได้แค่เหรียญเงินผมก็ภูมิใจครับ
ครับ แล้วก็ไปครั้งนี้มีประสบการณ์เพิ่มเติมจากเดิมยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะได้เรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษจากต่างชาติที่คุยกับเพื่อนนิดหน่อยครับ ได้เพื่อนใหม่เยอะด้วยครับ
ครับ และการใช้ชีวิตแตกต่างจากเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คือมันก็หลายๆเรื่องอะครับทั้งวัฒนธรรมเขาครับแล้วก็หลายๆอย่างครับ
ที่สำคัญขวัญข้าวเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะเป็นหลักแสน
ครับ
มีคนกดไลค์ให้เป็นหมื่นเลยนะรวมๆแล้ว
อือครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC เราหน่อยครับ
ก็ผมอยากจะขอบคุณ FC หรือว่าทุกๆคนนะครับที่ติดตามผมครับขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจหลายๆคนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มาที่หนุ่มน้อยตัวเล็ก สุดๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นที่ฮือฮาที่แคนาดามากเลย เพราะว่าตัวจิ๋วเนาะ
ครับ
แล้วก็มหัศจรรย์กว่าเพื่อนเลย เขาเจอนักมวยตัวใหญ่กว่า เรียกว่าหลายเซนเลยในรอบชิง
ครับ
นะครับ น้องยอดเพชรโทยูฟ่าบูมเด็กเซียน ได้เหรียญอะไรครับ
เหรียญทองครับ
ได้เหรียญทองอ่ะเล่าถึงประสบการณ์ครั้งนี้หน่อย
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ตัวเองได้เหรียญทองกลับมาฝาก ชาวประเทศไทยครับ ก็อยากจะขอขอบคุณ FC แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ยอดเพชรโทนี่เป็นนักมวยเรียกว่า เวลานี้เป็นที่สนใจของแฟนๆมวยตัวจริงอย่างมากเลยนะครับ ทุกๆโพสต์ที่ลงโพสต์ไปมีคนเข้าไปกดติดตามแม้กระทั่งโค้ชแสนชัยพีเคแสนชัย ถึงก็เอ่ยปากเลย ไม่มีโพสต์ไหนที่ตัวเองลง แล้วรู้สึกว่ามีคนเข้าไปกดให้หัวถูกหัวใจเท่ากับลงโพสต์เท่ากับยอดเพชรโทอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ FC แฟนคลับช่วยประชาสัมพันธ์ให้ FC ได้กดไลค์ให้ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาอีกหนุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ธานีจูเนียร์นะครับ
ครับ
ได้เหรียญอะไร
เหรียญทองครับ
นี่นะฮะ คนนี้ได้2รางวัลครับนอกจากเขาจะได้เหรียญทองในการแข่งขันแล้ว เขายังเป็นนักชกยอดเยี่ยมของประจำรายการด้วยนะ
ครับ
ฮะเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเล่าให้ฟังหน่อยทำไมเราถึงได้เหรียญนี้
ก็ ชนะ ชนะน็อกทั้งสามไฟต์เลยครับทั้งรอบชิงและรอบรอง
ครับรอบแรกรอบรองรอบชิงเราชนะด้วยการน็อกหมดเลย
แล้วก็รอบคัดเลือกครับ ใช่ครับ
รอบแรกครับ
ครับ
ชนะน็อกยกอะไรครับ
ยกสองครับ
ผู้ชกเป็นยังไงบ้างตอนที่เขายอมแพ้เรา
ก็ เขาน่าจะจุกครับ
ครับ
ครับเพราะโดนหมัด ใช่ครับ
แล้วรอบรองอะครับ
รอบรองก็เขาเจ็บขาครับโดนเตะขา
ครับ และครั้งที่รอบชิงนะครับ
รอบชิงโดนทั้งหมัดโดนทั้งขาเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราใส่อุปกรณ์ป้องกันเนอะ
ใช่ครับ
ใส่ตั้งแต่ head guard
ครับ
body ถูกไหมแล้วก็สนับแข้ง
ใช่ครับ ครับ
รวมถึงนวมด้วย
ครับ
นะทั้ง4คนแบบนี้หมด
ครับ
แล้วเรามีไฮไลท์ยังไงครับทำน็อกเขาได้
อืมเราก็หนักพอได้อยู่ครับ
นะ ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับและวันนี้ผมทำได้แล้วครับเอาเหรียญทองกลับมาประเทศไทยได้ครับ
ครับเนี่ยหนึ่งเดียวของไทยครับที่ได้รางวัล
ขอบคุณครับ
นักกีฬายอดเยี่ยมประจำรายการด้วยนะครับฝรั่งตบมือกันโอ้โหแล้วเขาก็มาขอถ่ายรูปมหัศจรรย์มากเลยขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับ
อีกหนึ่งคนครับมาทางนี้ นี่แหละครับผู้ช่วยโค้ชคุณแสนชัยพีเคแสนชัยแนะนำตัวหน่อยบางคนยังไม่รู้จักเลย
สวัสดีครับ ครับผมนะ นายวิทยาทองเผือกครับ หรือ พ่อเสือครับนะครับ หรือ เป็นพ่อของน้องพรกมลครับหรือขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับผม
ประสบการณ์ในการเป็นโค้ชก็มีอยู่แล้วแหละ
ครับผม ครับผม
นะและครั้งนี้ได้มาแสดงฝีไม้ลายมือเนอะ
ครับผม
ทุ่มเทหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ
ครับผมก็
ดูแลเด็ก4คนร่วมกับคุณแสนชัย
ครับผม
เอา
ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับเพราะว่าได้เป็นเบื้องหลังนะครับให้เด็กๆได้ไปถึงจุดหมายหรือเป้าหมายที่เขาตั้งใจครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเลย นะครับ ของหน้าที่สตาฟโค้ชหรือผู้ช่วยสตาฟโค้ชก็คือผลักดันให้เด็กไปถึงจุดหมายให้ได้ครับไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามครับทั้งปลอบทั้ง ชมทั้งขู่อะไรที่ต้องมีทุกลูกครับ พยายามให้เขามีกำลังใจที่จะสู้ไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้ตัวใหญ่กว่าหรือว่า มีดีกรีมาจากไหนก็ตามครับแล้วก็ แรงกดดันครับ ของพวกประเทศเจ้าภาพแล้วก็ประเทศโซนทางอเมริกาเยอะมากครับมาเยอะมากมาเป็นร้อยครับเรามาแค่4คนครับแรงเชียร์เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ทำยังไงให้เด็กมีกำลังใจแล้วขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแล้วสู้แล้วเอาเหรียญทองกลับมาให้ได้ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญครับผมก็ภูมิใจมากครับที่เป็น
ครับ
โค้ชให้เด็กๆแล้วเด็กๆได้เหรียญกลับมาทุกคนครับผม
ครับ มีคอมเมนต์มากมายเลยนะครับการที่เราเดินทางไปต่างประเทศนะครับมีทั้งแสดงความยินดีมีทั้งเล่าประสบการณ์ถึงว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ครูเสือครับพูดถึงประสบการณ์ที่เราได้รับจากแฟนๆหน่อยครับว่าเรามีความคิดเห็นยังไง
ก็ต้องขอบคุณนะครับอย่างแรกเลยคือต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสครับคือ WBC มวยไทยที่สนับสนุนเด็กๆให้ได้เราได้ไปเปิดประสบการณ์ในครั้งนี้ครับไม่ได้ท่านผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญของเด็กๆก็ไม่มีโอกาสได้ไปครับแล้วก็ ความรู้สึกก็คือมาที่ ต่างแดนแล้วก็ ต้องแบบเขาเรียกว่า ต้องใช้พละกำลังเยอะครับมันด้วยเรื่องการ พักผ่อนครับการเดินทางไกลหลายชั่วโมงแล้วเด็ก มาถึงที่ก็ไม่ใช่บ้านตัวเองนอนไม่ได้ออกกำลังกายยากลดน้ำหนักยากคือปัญหามันเยอะมากครับแต่เราก็ทุกคนก็พร้อมสู้ครับเด็กทุกคนสู้มากพร้อมที่จะผ่านปัญหาทุกอย่างไปให้ได้จนถึงเหรียญทองครับผม
ครับใน4คนนี้ครับใน4คนนี้คนไหนที่เราคิดว่าเขาได้เจอนักมวยยากนะครับแล้วก็แต่เขาประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าคิดเห็นยังไง
ผมเขาคิดว่ายากทุกคนนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยหนึ่งเราเจอประเทศเจ้าภาพสองเราเจอคู่แข่งที่หนึ่งเลยเรื่องการกดดันของกองเชียร์ครับอะไรแบบนี้หลายๆอย่างแล้วเรามาน้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับอย่างน้องฐานทัพเนี่ยครับคือต้องแข่งหลายรอบมากครับ
ครับ
แล้วก็เจอคู่ต่อสู้เก่งทุกรอบ
ครับ
นะครับเก่งทุกรอบแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยที่ชิงทองผมก็มองว่าสูสี คือมันไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งชนะทั้งเสมอแพ้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
คือผลออกมาไงเราก็ยอมรับแต่น้องสู้มากครับสุดยอดครับ
ครับ
ครับแล้วอย่างธานีจูเนียร์อย่างเงี้ยครับก็เจอแต่นักมวยแบบสูงใหญ่หมดเลยไม่มีตัวเล็กกว่าเขาเลยครับสูงเป็น
ครับ
เป็นเมตร2 เมตร3 เมตรนี่ครับ
สูงเขาหลายเซนนะ
สูงใช่ครับสูงมากครับแล้วก็รูปร่างสรีระเราเสียเปรียบเขาครับแต่ว่าเรื่องประสบการณ์ความเก๋าความเป็นมวยเราก็มีมากกว่าครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างน้อง ยอดเพชรโทอย่างเงี้ยครับก็โหเสียเปรียบสรีระ เนาะคือแบบมากๆเลยมาถึงน้ำหนักขาด2 โลครับ ขาด2 โลจากพิกัดแต่ว่าขึ้นไปสู้กับเด็กที่ต่างชาติที่ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าอะไรแบบเนี้ยคือแบบได้ประสบการณ์ความเก๋า ของประเทศไทยครับของการฝึกซ้อมที่ค่ายเขาครับ ทำให้เขาผ่านไปได้ครับอันนี้
อ่ะแล้วคนนี้ล่ะครับ
ก็เรื่องสำหรับเจ้าขวัญข้าวก็ฝึกซ้อมทุกวันครับเป็นประจำทุกวันเพื่อไปลุยศึกครั้งนี้ โดยตรงแล้วก็เต็มที่เพราะที่ทำให้สมกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับอ่ะ
ครับผม
โบกไม้โบกมือให้กับแฟนๆหน่อยครับ ขอบคุณครับ